สวัสดีครับจากเพจผักเชียงดาสมุนไพรนะครับวันนี้เรากำลังจะเตรียมต้นผักเชียงดาเพื่อจะไปแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้คุณลุงกำลังเอาดินออกนะครับเราก็จะทำเป็นระบบล้างรากนะครับนี่ ต้นผักเชียงดาเรานะครับก็จะส่งไปเป็นระบบล้างรากอย่างนี้นะครับต้นยาวๆสวยๆเลยนะครับหลายคนกลัวว่าจะไม่รอดนะครับเราบอกเลยว่าเราขายมาเป็น10ปีนะครับเราขายเป็นเจ้าแรกในประเทศนะครับแล้วก็ส่งเป็นระบบล้างรากมาตั้งแต่ ยุคแรกๆเลยนะครับ ต้นผักเชียงดานะครับทนมากๆนะครับแล้วก็อยู่ใน ถุงเนี่ยก็คือเราจะแพ็คกิ้งถุงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้เขาเนี่ยรักษาความชื้นไว้ในดินนะครับการส่งแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการประหยัดต้นทุนเรื่องค่าขนส่งให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าลูกค้า ต้องส่งรวมดินนะครับค่าขนส่งจะสูงมากนะครับอย่างถ้าเราเหมาโลไปอะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะครับแต่นี่ประหยัดไป ได้หลายร้อยเลยนะได้เป็นค่าส่งถ้าส่งอย่างนี้นะครับ ประมาณ370ต้นเนี่ยจะตกอยู่ประมาณไม่เกิน600บาทนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ประหยัดนะครับแล้วก็ ไปถึงรอดแน่นอนแล้วก็เรารับประกันสินค้านะครับเกิดมันตายมันเน่ามันเสียหายนะครับเรา ส่งให้ใหม่ฟรีเลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่เสียเงินเพิ่มสักบาทนะครับ ต้น นะครับผักเชียงดานะครับ นี่ นะครับไซส์สวยๆเลยแต่จริงๆจะต้องยาวกว่านี้นะครับเพราะเราเลี้ยงมาหลายนะครับเราจะต้องเด็ดยอดเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เขาอยู่ใน พุ่มที่เตี้ยนะครับแต่ว่าต้นก็จะบีบตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ ต้องหมั่นเด็ดยอดนะครับยอดก็เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับผัดไข่ผัดน้ำมันหอยนะครับ ได้หลายอย่างเลยนี่เด็ดยอดแบบนี้ไปนะครับ ลวกจิ้มน้ำพริกผัดน้ำมันหอยนะครับ ได้คุณประโยชน์เยอะเลยนะครับสวนเล่านะครับมีหน้าสวนจริงนะครับ นะใครอยากเข้ามาดูมาเลือกซื้อนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับ นะเอาเยอะก็ราคาส่งให้นะครับ แล้วก็ถ้า มี จำนวนไม่เยอะเราก็ขายนะครับเรามีหน้าสวนพอนะครับแต่ว่าถ้าเอาสะดวกก็สั่งให้ส่งถึงบ้านนะครับไปถึงก็แค่เอาไปชำลงดินนะครับ แล้วก็หรือจะลงปลูกก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เขาปรับตัวนะครับปรับตัวก่อนไปถึงแกะกล่องนะครับแช่น้ำเสร็จปุ๊บเตรียมดินไว้นะครับแล้วก็ลงปลูกนะครับจะปลูกในกระถางก็ได้บ่อซีเมนต์ก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีพื้นที่นะครับ นะครับใครสนใจนะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ 0871577899 นะครับ ไลน์ ID 0617878210 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ